ที่ทำการปกครองอำเภอบ้านฝาง เป็นหน่วยงานที่มีภารกิจสำคัญในการให้บริการประชาชน โดยเป็นหน่วยงานที่นำการบริการภาครัฐไปสู่พี่น้องประชาชน เราจึงมีเป้าหมายในการยกระดับมาตรฐานการบริการภาครัฐให้สะดวกรวดเร็ว เข้าถึงง่าย และเป็นธรรม ผ่านระบบ One Stop Service พร้อมทั้งพัฒนาบุคลากรและระบบงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนได้รับบริการที่ดีที่สุด
ที่ทำการปกครองอำเภอบ้านฝาง ภายใต้การอำนวยการของนายกิติพันธ์จันสุข นายอำเภอบ้านฝาง แบ่งโครงสร้างภายในหน่วยงานออกเป็น สาม กลุ่มงาน หนึ่ง ฝ่าย หนึ่ง สำนักงาน และ หนึ่ง ศูนย์ ประกอบด้วย กลุ่มงานบริหารงานปกครอง กลุ่มงานทะเบียนและบัตร กลุ่มงานอำนวยความเป็นธรรม ฝ่ายความมั่นคง สำนักงานอำเภอ ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ มีการดำเนินการด้านกายภาพดังนี้ เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา ศูนย์แปดจุดสามศูนย์ ถึง สิบหกจุดสามศูนย์ น โดยไม่หยุดพักกลางวัน มีระบบขนส่งสาธารณะที่หลากหลาย สะดวกต่อการเดินทาง มีป้ายบอกทิศทางหรือตำแหน่งในการเข้าถึงจุดให้บริการได้อย่างสะดวกและชัดเจน มีการออกแบบผังงานระหว่างจุดก่อนเข้าสู่บริการ และจุดให้บริการเพื่อให้สามารถให้บริการประชาชนได้อย่างรวดเร็วมีการกำหนดผู้รับผิดชอบ ช่องทางการติดต่อ เบอร์โทรศัพท์ แสดงให้ผู้รับบริการเห็นบริเวณจุดให้บริการอย่างชัดเจน มีการออกแบบขนาดและพื้นที่ใช้งาน และสะดวกต่อการเอื้อมจับ สามารถบริการได้อย่างรวดเร็ว แสดงจุดที่สำคัญหรืออันตราย หรือจัดให้สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนตามหลักสากล จัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ ที่จะไม่ทำให้เกิดอันตราย และไม่เป็นอุปสรรคต่อการให้บริการมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับผลการสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ และความพร้อมของทรัพยากรที่มี มีห้องน้ำที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ มีการจัดระบบบัตรคิวเพื่อให้บริการอย่างเป็นธรรม มีจุดแรกรับในการช่วยอำนวยความสะดวก เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการ และลดระยะเวลารอคอยมีจุดประเมินความพึงพอใจ ณ จุดให้บริการในรูปแบบที่ง่าย และสะดวกต่อผู้ให้บริการ มีการกำหนดพื้นที่ปลอดบุหรี่ และจัดให้มีเขตสูบบุหรี่ เป็นการเฉพาะในบริเวณที่เหมาะสม ที่ทำการปกครองอำเภอบ้านฝาง มีการออกแบบสำนักงานตามหลัก Universal Design โดยคำนึงถึงการเข้าถึงทุกคน ไม่แบ่งแยกเพศ อายุ ความแตกต่างทางด้านกายภาพ เพื่อสามารถสร้างการให้บริการได้อย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกับผู้บริการทุกกลุ่ม เช่น ที่จอดรถสำหรับคนพิการ ทางลาด ราวกันตก ป้ายแสดงอุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการ ห้องน้ำสำหรับคนพิการ ประตูที่นั่งสำหรับคนพิการ รถเข็นสำหรับคนพิการ ติดแถบเตือนให้ระวังพื้นที่ต่างระดับ ช่องทางพิเศษสำหรับผู้พิการ สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุ นักบวช สร้างภูมิทัศน์ที่อำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจของประชาชน ที่ทำการปกครองอำเภอบ้านฝาง มีการส่งเสริมบุคลากรให้ใช้พลังงานสีเขียวและพลังงานทดแทน ด้วยการลดการใช้พลังงานภายในสำนักงาน เจ้าหน้าที่ปิดคอมพิวเตอร์หลังใช้งาน ปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์อัตโนมัติ ปิดสวิตช์เครื่องใช้ไฟฟ้าในสำนักงาน กำหนดให้ตั้งค่าความเย็นของเครื่องปรับอากาศภายในสำนักงานไว้ที่ ยี่สิบห้า องศา ใช้กระดาษรียูส การใช้เอกสารการประชุมแบบอิเล็กทรอนิกส์ การคัดแยกขยะก่อนทิ้ง เจ้าหน้าที่ใช้ถุงผ้าและแก้วน้ำ กระบอกน้ำส่วนตัว การจัดกิจกรรมจิตอาสาปลูกป่าเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้มากขึ้น ที่ทำการปกครองอำเภอบ้านฝางได้ให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของประชาชน โดยจัดทำช่องทางการสำรวจความคิดเห็นผ่านช่องทางต่างๆ เช่น เอกสาร คิว อาร์ Code และนำผลการสำรวจความคิดเห็นมาพัฒนางานบริการอย่างต่อเนื่อง สอดคล้องกับผลความคิดเห็นของประชาชน เช่น การอบรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ในการคัดกรองเอกสารหลักฐานประกอบการรับบริการก่อนประชาชนเข้ารับบริการ การปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น มีที่นั่งพักคอยจุดบริการน้ำดื่ม การขยายเวลาบริการไม่พักกลางวัน มีการนำเทคโนโลยีมาช่วยในการให้บริการประชาชน จนทำให้สามารถให้บริการได้อย่างหลากหลายช่องทาง ทั้ง Walk-in ทางออนไลน์จากทุกที่ทุกเวลา มีบริการช่องทางออนไลน์บนเว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชัน โดป้า Citizen Service มีงานบริการ ยี่สิบสาม งานบริการ การให้บริการผ่านแอปพลิเคชันไทย ไอ ดี บริการ Mobile Unit สำหรับผู้ป่วยติดเตียง มีการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ของผู้รับบริการผ่านช่องทางต่างๆ เช่น ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ กลุ่มไลน์ ตู้ราชสีห์ ตู้แสดงความคิดเห็นโทรศัพท์ของหน่วยงาน สายด่วน หนึ่งห้าหกเจ็ด เป็นต้น มีการดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างรวดเร็วทันท่วงที โดยจัดชุดเฉพาะกิจลงพื้นที่แก้ไขปัญหาตามความเหมาะสม จัดชุด Mobile Unit เพื่อลงพื้นที่ธุรกันดาร และแจ้งผลการแก้ไขปัญหาให้ผู้รับบริการทราบทางช่องทางต่างๆ เช่น ระบบหนังสือราชการ ช่องทางการติดตามจากระบบการร้องเรียนออนไลน์ การโทรแจ้งผู้ร้องโดยตรง ช่องทางการติดต่อสื่อสารโซเชียลมีเดียของที่ทำการปกครองอำเภอ มีการบูรณาการทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนในพื้นที่ โดยการเชื่อมโยงข้อมูลและลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนเกิดการดำเนินการเป็นที่ประจักษ์ เช่น ที่ทำการปกครองอำเภอบ้านฝาง ได้รับรางวัลจากคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ประกาศให้เป็นหน่วยงานที่มีผลคะแนนระดับผ่านดีเยี่ยม ของการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ไอ ที เอ ของอำเภอ ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการเชื่อมโยงข้อมูลสารสนเทศกลางเพื่อการแก้ไขปัญหายาเสพติด ซึ่งระบุผู้ค้าผู้เสพและผู้ป่วยจิตเวชในพื้นที่ บูรณาการกับภาคีเครือข่าย ขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านฝาง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบ้านฝาง อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น จนเกิดความเข้มแข็ง และต่อสู้กับภัยของยาเสพติด ได้รับรางวัลชนะเลิศหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นศูนย์เรียนรู้ของกองทุนแม่ของแผ่นดินต้นแบบ ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดระดับจังหวัด มีการบริหารจัดการความเสี่ยงในพื้นที่ โดยการจัดการประชุมเพื่อทบทวนแผนบริหารความต่อเนื่องให้เป็นปัจจุบัน ทันต่อสถานการณ์ เช่นเหตุอัคคีภัยอุทกภัย รวมทั้งมีการสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับแผนการบริหารความต่อเนื่อง บี ซี พี ให้กับเจ้าหน้าที่ในหน่วยงาน และผู้เกี่ยวข้องกับการให้บริการของหน่วยงาน เพื่อให้เกิดความเข้าใจต่อการให้บริการ หากเกิดสภาวะฉุกเฉิน มีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบ ผ่านช่องทาง ไลน์ เฟซบุ๊ก แฟนเพจ มีการจัดทำระบบเทคโนโลยีที่มีความมั่นคงปลอดภัยและน่าเชื่อถือ เช่น การเข้าถึงข้อมูลเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติและนายทะเบียนจะต้องใช้รหัสเฉพาะบุคคล การทำบัตรประจำตัวประชาชนมีระบบป้องกันการทุจริตสวมตัวโดยมีระบบการตรวจสอบเปรียบเทียบภาพใบหน้าและลายพิมพ์นิ้วมือ การพัฒนาบุคลากร ที่ทำการปกครองอำเภอบ้านฝางได้ดำเนินการเพิ่มประสิทธิภาพบุคลากร เพื่อพัฒนาการให้บริการของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ได้มีการจัดสรรอัตรากำลังเจ้าหน้าที่ให้มีความเหมาะสมเพียงพอกับจำนวนผู้ใช้บริการ มีการส่งเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานไปฝึกอบรมตามหลักสูตรต่างๆ ทั้งรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ มีการจัดทำคู่มือปฏิบัติงานสำหรับเจ้าหน้าที่ และมีการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ผลลัพธ์ที่ทำการปกครองอำเภอบ้านฝาง มีการจัดเก็บข้อมูลและสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการ โดยคำนวณจำนวนกลุ่มตัวอย่างด้วยทฤษฎีคำนวณของทาโร่ยาโมเน่ โดยมีความคลาดเคลื่อนเท่ากับร้อยละสาม ใช้ประชากรผู้รับบริการในพื้นที่ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า คน กลุ่มตัวอย่าง หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด คน มีรูปแบบการสำรวจความพึงพอใจ สอง รูปแบบคือ การจัดเก็บข้อมูลผ่าน Google Form โดยประชาชนสามารถสแกน คิว อาร์ Code ประเมินความพึงพอใจของงานบริการณจุดให้บริการ การจัดเก็บข้อมูลผ่านแบบประเมินรูปแบบเอกสารวางไว้ณจุดบริการ ทั้งนี้มีผลความพึงพอใจของประชาชนเฉลี่ยอยู่ในระดับมากที่สุด คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสี่ศูนย์ ก้าวต่อไปที่ทำการปกครองอำเภอบ้านฝาง มีแนวคิดการพัฒนาการบริการเพื่อยกระดับคุณภาพการให้บริการ ให้ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน และสอดคล้องกับวิถีการดำรงชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยการนำนวัตกรรม เอ ไอ เข้ามาให้บริการในรูปแบบ คลินิกการให้คำปรึกษาปัญหาด้านทะเบียนอัตโนมัติ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ที่ทำการปกครองอำเภอบ้านฝางมีความมุ่งมั่นในการให้บริการด้วยใจ เพื่อประชาชนทุกคนอย่างเท่าเทียม พร้อมก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ด้วยมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกที่สะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย และใส่ใจในคุณภาพชีวิตของทุกคน